จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บีบีกันกระบอกนี้ลูกค้าอยู่ศรีสะเกษเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ อี เอ็น ซี Glock สิบเก้า นั่นเองนะครับรหัสรุ่น อี ซี หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวปืนราคาเท่าไหร่
สองพันแปด
สองพัน
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทเนาะปืนเปล่า ลูกค้าสั่งชุดพร้อมเล่นด้วย ชุดพร้อมเล่นมีแก๊สกระสุนซิลิโคน speed loader ชุดนี้ถ้าซื้อเป็นชุดนะครับ จะแปดร้อยบาท ถ้าซื้อแยกจะแพงกว่านี้นะครับ ตัวปืนก็ติดสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะครับ กัน อะไร กัน <laughs> เขาร้องเรียนหรือยังไงไม่ทราบนะครับ มันโลโก้ Glock เนาะ กันตัวเองหรือเปล่ายังไงไม่รู้นี่นะครับ ติดทุกกระบอกนะครับ ตามนั้นครับ ก่อนส่งร้านก็จะต้องยิงทดสอบครับ นี่นะครับ เติมแก๊สก็ห่วย <laughs> เติมไม่ตรง โอเค เติมสักห้าวินะครับ ห้าถึงสิบวินาทีเนาะ กระสุนก็มี speed load มันก็เร็วครับ มันก็ง่าย โอเค ตัวปืนก็หางสไลด์ฉีดตรงร่องรางนะครับ ฉีดเพื่ออะไร เพื่อให้มันหล่อลื่น ตรงที่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ ยิงทดสอบครับผมโอเค นัดสุดท้ายสไลด์ค้าง ปืนทำงานปกติชอบก็ไลน์มาซื้อได้ครับ ที่ร้านมีบีบีกันอยู่หลายรุ่นครับผม อารมณ์ชักยิงก็มี เดี๋ยวจะหามาเพิ่มเติมอีกนะครับ อารมณ์สำหรับอารมณ์ชักยิงเนาะ อ่า แล้วก็ blank gun blank gun ด้านหลังก็ร่อยหรอลงแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว หมดแน่ละ กลางปีนี้ โอเคครับ